เอา สวยนั่นแหละกอหยุดกอหยุดกอ อยู่ไหม
โอ้ยโดน
อยู่อยู่จนได้อยู่
โดน โดน
อยู่
โอ้ย
แล้วเออค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
โดน โอ้ย
เออค่อยๆเล่นไป
โอ้ยวิ่งไปยิดเลยว่ะ
วิ่งเลยเหรอเออวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ย โอ้ย
วิ่งวิ่งเออเอออยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ย
อยู่แล้ว
โอ้โห โอ้ย
นี่มันกลับมาค่อยๆเล่นไป โอ้โห
โอ้ยแม่งกดแม่งกด
เออโกด
อือหือ
ครับน้องดีมโดนแล้วครับ หลังจากที่เขาเป็นช่างภาพแล้วเขาเก็บกดมานาน
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเหมือนแม่งมุดหญ้าพี่มันมีความคืดๆอ่ะ
เออ เออเออเดี๋ยวมันก็หลุดออกมา
มุดไอ้อย่างนั้นอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็หลุดออกมา
เฮ้ย ไม่จริง เฮ้ยอยู่ไหมเนี่ย
ค่อยๆอัดไปค่อยๆอัดไป
เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ไหมเนี่ยหลุดไปแล้วมั้ง
อยู่ดิยังดึกๆไหมลองปล่อยหย่อนดิ
ไม่ดึกอ่ะ
โอ้ปลาออกไปนู่นแล้วมั้งหลุดไปนู่นแล้วมั้ง ใช่ไหม
เฮียเอ้ยติดหญ้า
รอ
เออ
ติดหญ้าหลุด
โหย ไม่น่าคายเบรกเลย
หนูคายเบรกให้มันวิ่ง
ดูดิ
เออ
แม่งเอ้ย
พี่ดึงให้ คันมา มีลูกกินนี่เลย โอ้โหกว่าจะขาด ละ หลังจากที่ครั้งที่แล้วน้องดีมนะครับทำปลาชะโดตัวใหญ่หลุดนะ เราก็เลยจะกลับมาแก้แค้นมันโดยที่มันอยู่ตรงนู้นนะครับนี่
คอกเดิม
คอกเดิมนั่นแหละ
ที่ทำหลุด
มันมีอยู่คอกเดียวแหละเมื่อกี้มันขึ้นตรงนั้นไหนวะ
เนี่ย
หาก่อนหาปลาก่อน นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นนะ โอเควันนี้ผมก็จะให้น้องดีมมาแก้แค้นนะ วันนี้เอาให้ได้
เอาให้ได้วันนี้จะไม่ทำอะไรกับเบรกใดๆทั้งสิ้น
วันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้แล้วแหละแต่ว่ารอบนี้มันขึ้นหน้าต้นไม้เห็นไหม ที่จริง
เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันที่จริงวันนี้พี่จะพาน้องดีมาหัดตกปลา ช่อน
ด้วยกบยาง
ใช่แต่ว่าพอดีก็ไม่คิดว่าจะมาเจอมันซะก่อน หน้าคอก สวย อ๋อ เออนั่นแหละนั่นแหละสวย ตีเนียนๆมันยังไม่ระแวงจะขึ้นละ สวยก็ เอออย่างนั้นแหละ
โอ้ อะไรเต็มเลย
ติดมากเลยใช่ไหม
คือแบบ กอช้าแทบไม่ได้
ทุก ก็ออกขวาไปกอทางขวาไปปลาออกขวา ยกไปคันไหนตีสมมติตีลงไม่ต้องรีบกอหนีมันให้กออยู่กลางคอกนานๆหน่อย โอ้ยไซส์ใหญ่นี่หว่า โอ้ยไซส์ใหญ่นี่หว่า ไซส์ใหญ่นี่หว่าค่อยๆอัดเลย
อุ้ย อื้อหือ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่าเข้าป่า
เมื่อวานติดแถวนี้เปล่า
โอ๊ย
เมื่อวานติดแถวนี้ไหม
มันมากัดอีกเนาะ
ค่อยเล่นนะเข้าใกล้เรือแล้วนะ
เฮ้ยพี่เดียว
เดี๋ยวพี่ช้อนให้ไม่เป็นไรค่อยๆอัดให้มันหมดก่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เรือหมุนเลยเรือหมุนเลยเว้ย
โอ้ย
เรือหมุนเลยเว้ย
โอ้ย
เรือหมุนเลยเว้ย
ขาสั่น
เรือหมุนเลยเว้ยอยู่นี่เว้ยไม่ต้องรีบ
ช็อกละเห็นช็อกละโอ้
โอ้โห
ย โอ้ย
ตัวใหญ่เว้ย
โอ้ย
ถ้าปลามากดคันลงกดคันลงตามนะ
โอ้ย
คันลงนะกดคันลงไปอีก กดคันลงไปอีกยื่นไปคันลงไปยื่นไปคันลงไปคันลงไป ยื่นไป ยื่นไปคันลงไปยื่นไปคันลงไปนั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเว้ย
ปลามาแล้วไม่ต้องกอเข้ามามากไม่ต้องกอเข้ามามากต้องกอมามากเดี๋ยวช้อนให้
เฮ้ย เฮ้ยพี่เดียว
มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอันนี้คลายเบรกนิดนึง คลายเบรกได้คลายเบรกได้คลายเบรกโอ้ยเหี้ยไซส์10ไซส์10
โอ้
โอเคพี่ช้อนหางให้
โห
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงหันหัวไปนู้นหันหัวไปนู้น ลากหัวไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มันติดหนึบแล้วแหละติดหนึบแล้วพี่ก็ถ่ายยาก
โอ้ย
แป๊บนึงอ่ะ
โอ้ย
หันหัวมา หันหางแป๊บนึง
โอ้โห
ย้อนคันพี่โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ ย โอ้ย เดี๋ยว
โคตรโคตรใหญ่เลยเว้ย
ว่า
โคตรใหญ่เลยเว้ยให้ปลาอยู่น้ำก่อนให้ปลาก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ปลดเบ็ดให้ปลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาง โคตรใหญ่เลยก็บอกแล้วนี่ปากนี่มันยังแหกอยู่เลยเมื่อวานที่มันกัดดีมอ่ะ
โอ้ยใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
พี่ปลดปลาให้ก่อน
เสียงสองเลยอะ เสียงสองไม่คืนเสียงเดิมเลย
นี่นะ
ตายแล้วใหญ่มาก
โอเคหลุดละ
อุ้ย
อุ้ย
มีอีกตัวปะ
ไม่รู้ว่ะ แต่ตัวโคตรใหญ่เลยอะ พี่ถ่ายไม่ทันขอโทษทีพี่แบบ พี่ต้องคอยแบบหมุนไกด์ให้ดีมเนี่ยหมุนไกด์แล้วอีกมือนึงก็ถ่ายรูปแบบจังหวะหมุนไกด์เลยดีมันก็ตีไม่ดีด้วยนะ
แล้วมันมากัดแล้วหนูว่าหงุดหงิดตัวเองชิบหายเลยหนูตีไม่ดีอ่ะหนูรู้ตัวแล้วมันยังอุตส่าห์มากัดหนูเนาะ
โอ้นี่ปากแข็งแต่เมื่อวานเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเหลือตัวเดียวโอ้ยใหญ่เว้ย
อุ้ย
โอ้ยนี่แม่งปลายักษ์นี่หว่าโอ้ย
อุ้ยพี่หนูว่า 10ว่ะ
เดี๋ยวพี่เอาแต่ช่างให้
อุ้ยสีสวยอ่ะสีออกม่วงๆไม่เคยได้
โดนฝน นี่00นะพี่ต้องมองเองมองไม่เห็นว่ะ
กี่กิโล
11 กิโล
11 กิโลเลยเหรอเนี่ย
11 กิโลครับตอนนี้โอ้โหมือสั่นนะพี่อ่ะ
โอ้
11 กิโลครับโอ้โหดีมทำได้ครับไซส์10นี่11 กิโล
นี่มันใหญ่กว่าตัวแรกของหนูอีกนะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่นี้ใหญ่มาก gripper ก็ไม่มี
โอ้ยปากมันเริ่มเลยอ่ะ
ที่ เนี่ยที่มันติดเนี่ยหลุดไปเลยเนี่ยที่มันติดเมื่อวานเนี่ย
ใช่
มันหลุดของดีมไปอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา
มันไปพันกับสวะข้างล่าง
ใช่ ตอนนี้นะครับปลาขึ้นมาแล้วนะครับนี่ตั้งแต่หัวเรือนะครับฝั่งนี้ยันฝั่งนี้นะครับเรือผมกว้าง1 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับเนี่ยหางเนี่ยครับหางไม่เกิน1 เซนนะ หัวก็หางไม่เกิน2 เซนผมตีให้ว่าตัวนี้ ความยาวของมันนะดีมประมาณ1 เมตร 1 เมตร 5 เซนแล้วกันอ่ะพี่ตี ประมาณที่มันโผล่เหลือประมาณ3 3 6 2เป็น5นะประมาณ1 เมตร 5 เซนอุ้มปลาให้เพื่อนๆดูหน่อย ใหญ่มากครับเมื่อกี้ผมชั่งจากไอ้ตาชั่งอ่ะมันได้11 กิโลนะ โอ้ยแล้วกิ่งไม้อะไรจะเข้ามาตรงนี้อ๋อพี่ผลักออกก่อน โอ้โหน้องดีมแบบใหญ่โตมโหฬารมาก
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่พี่ต้องขออภัยท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พี่มัวแต่ ไกด์อยู่พี่ก็แบบโอ้โหงงกับการบังคับเรือนะ
และไอ้กล้องเนี่ยเวลากดมันไม่มีเสียงไง
มันจะไม่มีเสียงครับตัวนี้ ใหญ่มาก โอ้โห
ใหญ่กว่าตัวแรกในชีวิตหนูอีกอ่ะ
ให้เทียบ ขาดีมนะครับดูวางดูบนขาดีมนะความยาวขาเลยเทียบ ให้เทียบความยาวขาเลยอ่ะพี่จับให้ เนี่ยอ่ะเนี่ยครับตั้งแต่ปลายขาน้องดีมนะครับ ดูความยาวนะ
อุ้ยพี่เดียวถ่ายรูปฉากนี้ให้หน่อย
เลยเอวเลยเอวอ่ะได้ถ่ายให้อ่ะแป๊บนึงนี่ก็เป็นปลาชะโดที่ฉลองวันเกิดน้องดีมเลยนะ
ใช่เมื่อวานวันเกิดดีม
ตอนนี้ดีมสูงเท่าไหร่150
150
นี่ครับโอ้โหปลาตัวนี้ใหญ่มากมันโหปลาขึ้นลอยหาแม่มันเอางี้อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยมันกลับคืนเถอะน้องดีม
โอ้ย
คล้องไว้ในข้อมือยัง
คล้องอยู่
อ่ะโอเคคล้องเสร็จแล้วก็ค่อยๆวางลงไป
ทางนี้นะ
ทางนี้เลย
โอ้ย
ค่อยๆวางลงไป ปึ๊บ หนูเพิ่งปล่อยเขานะจับไว้ก่อนอ่ะหนูจับตัวปลาแล้วปล่อย gripper ก่อนเปิด gripper ก่อนปล่อยอย่ามันไปทั้ง gripper เปิด gripper ให้มันเฮ้ยอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมาอย่าเอามือออกมาอย่าเอามือออกมาจาก gripper อย่ามันหลุดอ่ะเปิดเลย อ่ะปล่อยเลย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  ปล่อยเลยปล่อยเลย อ่ะช้อนตัวน้องเอาไว้
ไปแล้ว
โอเคโอเคที่พี่เป็นห่วงคือพี่กลัว gripper จะไปทาง gripper ไง โอ้นี่เรามาตกปลาช่อนใช่ไหม
ใช่
<laughs> เปิดประเดิมด้วยปลาชะโดเลยตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากอึนเลยอ่ะ
11 กิโล
ขายังสั่นไม่หาย
<laughs> ขาสั่นเลยเหรอ
โอ้โห หูใหญ่มากเลยอ่ะ
ปากเขาเจ็บนะแต่พี่คิดว่าถ้าเขาปากเขาเจ็บแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ไปกัด เหยื่อของคนอื่นนะ
โหยแต่ขนาดปากเจ็บขนาดนั้นมัน สุดยอดเลยเนาะ
ใช่
ยังมากัดอีกอ่ะ
โอ้โห วิ่งสจ้ากเลยแล้วเราคิดเอาปลามันตัวขนาดนี้เมื่อวานน้องดีมแบบคลายเบรกให้มันออกอ่ะ <laughs> รู้ยัง
แต่ถ้าเมื่อวานเนี้ยถ้าข้างล่างไม่มีสวะหนู ก็เมื่อวาน หนูกะแบบเยอะแบบเสพเลยอ่ะ
นี่ขนาดเบรกแข็งยังได้เสพเห็นไหม
เออจริงไม่น่าคายเลยเมื่อวานนี้แม่ง
แต่ก็กลับมาแก้แค้นได้อยู่
ได้รู้สึกเสียใจจัง
ปลาเราไปตกปลาช่อนเราต่อดีกว่า
เมือกเต็มขาเลยจ้า
นี่เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับว่าไง พอลาปากกัดปั๊บ ตัวเบ็ดนะครับเปิดออกมาเยอะมาก
โอ้ อยู่ว้าว
นี่มันเรียบร้อย เรียบร้อย อยู่
อย่าหลุดนะ
ชอบต่อ เลยอ่ะ ฟันใหญ่มาก เฮ้ยไอ้ดิม ไอ้ดิม ไอ้ดิม ไอ้ดิมเป็นไร ไอ้ดิม ดิมไอ้